แกะกล่องสุ่มน้อง Bearbrick หกพันเจ็ดร้อย แต่เราซื้อมา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ฉะนั้นถือว่าคุ้มแล้วหนึ่งวู้ตื่นเต้นมากผิดพลาดเฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Lifestyle เลยนะคะ วันนี้นะคะชีจะมาแกะกล่องสุ่มค่ะ บอกเลยว่าเป็นกล่องสุ่มคลิปแรกของช่องชีเลยนะคะ ก็ทุกคนเห็นเรียงรายอยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือน้อง Bearbrick ในคอลเลกชันของชีนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งด้วยแต่ว่าอยู่ที่ออฟฟิศเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าย้อนความเดิมกลับไปก็คือว่า Bearbrick ตัวแรกที่ชีมีเนี่ยพี่ชายชีให้มาเป็นของขวัญวันเกิดค่ะชีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมีหนึ่งมันต้องมีสองน้องต้องมีเพื่อนไม่งั้นน้องจะเหงานะคะก็เลยออกมาเป็นครอบครัวแบบนี้เลยค่ะซึ่งตัวแรกที่ชีมีเนี่ยก็คือวางไว้ที่ออฟฟิศเลยนะคะคราวนี้เนี่ยทริปล่าสุดนะคะที่ชีไปสิงคโปร์มาเนี่ยชีก็เลยไปสะดุดตากับร้านหนึ่งจริงๆแล้วร้านนี้เขาจะขายของ Bearbrick อาโนพี่ชีตั้งกล้องอยู่โอ้ยตัวนี้ละเท่าไหร่ อาโนหัวเราโตกว่าพี่ชิงนะเนี่ยอ่ะโอเคทุกคนก็คือย้อนความกลับไปนะคะก็คือว่าทริปล่าสุดเนี่ยชีไปประเทศสิงคโปร์มานะคะแล้วก็เข้าร้านหนึ่งมันจะเป็นร้าน Bearbrick คือประเด็นที่เราเข้าเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอะคือเราอะตั้งใจจะแบบเหมือนไปเปรียบเทียบราคาว่าเฮ้ยน้อง Bearbrick ที่เรามีเนี่ยเราซื้อมาในราคาแบบโอเคไหมไปเช็คราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าก็ไปสะดุดกับกล่องสุ่มของเขาซึ่งเขาจะมีกล่องสุ่มไซส์เล็กอะราคาน่าจะเก้าสิบเก้าสิงคโปร์ดอลลาร์เนาะแต่ว่าของเราอ่ะก็คือจัดมาเป็นแบบถุงใหญ่อันนี้นะคะราคาสองร้อยแปดสิบแปดสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเลยค่ะหิ้วกลับมาที่ไทยเลยนะคะเพราะว่ายังไม่กล้าแกะก็คืออยากจะลุ้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะคือในร้านอะคือมันก็จะมีถุงอยู่สองถุงด้วยกันค่ะชีก็แบบว่าเฮ้ยจะเอาถุงไหนดีซ้ายขวาหน้าหลังดีมันก็มีอยู่แค่สองอันแต่ชีก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดวงไม่ดีก็เลยถามเขาว่าเออพี่มีถุงอื่นเพิ่มไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีอยู่หลังร้านชีก็เลยบอกว่าฝากพี่หยิบมาเพิ่มหนึ่งถุงค่ะแล้วเราก็เอาหนึ่งถุงนั้นแหละฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตดวงของถุงเนี้ยเป็นดวงของพี่พนักงานนะคะนอกเหนือจากสิ่งที่ชีได้กล่องสุ่มมาก็คือชีได้อันนี้มาด้วยคือถ้าเกิดทุกคนเห็นด้านหลังก็จะรู้แล้วว่าชีเป็นแฟน Tom and Jerry นะคะดูตั้งแต่เด็กแล้วชีก็ไปเจอแบบ figure ตัวเล็กๆของเขานะคะก็เลยเดี๋ยวจะ unbox อันนี้ให้ดูก่อนเป็นแบบน้ำจิ้มกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวที่เขาโชว์ในร้านแล้วก็เป็นอันสุดท้ายที่เขามีด้วยค่ะจริงๆแล้วเขาจะมี figure ของ Tom and Jerry หลากหลายลายเหมือนกันแต่ชีชอบอันนี้มากที่สุดเขาแพ็คมาดีมากเลยอะแพ็คมาดีขนาดนี้แบบจริงๆเราไม่ต้องหิ้วถือขึ้นเครื่องก็ได้นะก็คือสามารถโหลดได้เลยอะดูดิแพ็คมาดีกว่า Bearbrick อีกอะเห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงตอนที่เราซื้อชุด Happy Meal ของ McDonald's เนาะแล้วมันจะใส่มาในถุงอย่างเงี้ยน้องเจอรี่นะคะซึ่งน้องเจอรี่ก็ไม่สามารถจะอยู่คนเดียวได้อยู่แล้วต้องมีพี่ทอมด้วย เนี่ย เนี่ยน่ารักเนาะคิดว่าสุดท้ายแล้วน้องน่าจะแบบไปอยู่ในตู้ Bearbrick ของ สอง ตัวนี้นะคะ Tom and Jerry นะคะ แล้วก็อาจจะแบบค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวแรกที่เราซื้อมานะคะ น่ารักดีแต่เราจะบอกเลยกันว่าซื้อมาจากร้านไหนนะคะ มันชื่อว่าร้าน Action City ค่ะ มันมีที่ Marina Bay Sands เราเจอ แล้วก็มีตึกทากาชิมายะที่ Orchard Road นะคะ ก็จะขายพวก Bearbrick แต่ว่าบอกตรงนะว่าราคาค่อนข้างแบบ สูงนะ ด้วยความที่ตอนนี้ค่าเงินไทยอ่อนมากๆทำให้ค่าเงินต่างประเทศสูงมากด้วย อันนี้ก็คือมีส่วนเหมือนกัน ฉะนั้นใครจะซื้อของพวกนี้ชีว่าต้องดูค่าเงินด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าค่าเงินไทยอ่อนมากๆอย่างเงี้ย บางทีซื้อที่ไทยอาจจะถูกกว่าค่ะอ่ะคราวนี้เรามาแกะกล่องกันบ้างนะคะ เอาลุ้นก่อนไหมว่าแบบชีจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าถามแบบใจความแบบใจต้องการที่สุดเลยนะ คืออยากได้ Daft Punk อย่างละตัวมาเลย Daft Punk อย่างละตัวเลยหรือแบบ Tom and Jerry ก็ได้อะคิดว่าน่าจะมี Bearbrick สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวอยู่ในนี้ แกะเลยนะ เห็นหนึ่งตัวแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าอะไร แต่ใช่ชีเดานะชีว่าแบบมันต้องไม่ใช่ไม่ใช่ Bearbrick ที่เป็น character แน่ๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นแบบ police แล้วก็ smiley face หุยน่ารักอยู่นะ นี่ และความน่ารักของเขาก็คือเขามีตัวไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ด้วยค่ะ เวลาตั้งคู่กันก็คือจะน่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่ง texture ของ Bearbrick แต่ละตัวทุกคนมันก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างบางตัวมันจะแบบเนื้อด้าน บางตัวเนื้อเงา หรือว่าบางตัวที่เป็นเนื้อกำมะหยี่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้คือเนื้อเงาแบบเงาสุดๆ ชีไม่เคยมี Bearbrick ที่เนื้อ shiny ขนาดนี้ค่ะ โอ้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่น้องนิ้ม หกพันเจ็ดร้อย แต่เราซื้อมา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ฉะนั้นมีตัวเดียวก็ถือว่าแบบถือว่าคุ้มแล้วหนึ่งวู้โอเค มาแกะตัวที่สองกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก ผิดพลาด เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ได้ให้มาแค่สองกล่องอะ มันมี Bearbrick อีกหนึ่งตัว แล้วมันก็มี คอลคอลแบบนี้ อันนี้คือคอลแบบ key holder นะคะ Oh my god เฮ้ย เอาไว้ห้อยกับแบบกุญแจรถ กุญแจบ้านต่างๆ ก็ได้เลย กุญแจบ้านชี้อยู่ไหน เดี๋ยวห้อยเลย นี่น่ารักมากอุ้ยมันเข้ากับแบบชุดสีดำของชีวันนี้ด้วย หรือเอามาทำเป็นต่างหูไหมของปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ย มันช่างแบบบาดใจเรามากเลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นจากที่ชีดูนะคะ ตอนแรกอะชีจะซื้ออันนี้มาที่มันเป็นของ Star Wars จะซื้อมาให้พี่ชาย คืออันเนี้ยมันเหมือนเป็นที่ดูดกลิ่นเอาไว้ตั้งในห้องน้ำค่ะ ซึ่งมันก็จะมีในคอลเลกชันของ Marvel แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นในคอลเลกชันของ Star Wars ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกล่องสุ่มอีกทีนึงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากัปตันอเมริกานะคะ แล้วก็จะมี Spider-Man แล้วก็มี Black Panther นะคะ แล้วก็มี Hulk นะคะก็กัปตัน Marvel นะคะ มี Iron Man ด้วยก็คือจะมี หก ตัวนี้ ก็ต้องมาสุ่มกันว่าชีจะได้ตัวไหน ทุกคนจะคิดว่าชีได้ตัวไหน ชีตอนแรกชีจะซื้อตัวนี้มันราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ว้าว ชีได้เป็น Spider-Man Venom นะคะ เป็นอีกร่างหนึ่งของ Spider-Man เป็นแบบนี้ ว้าว น่ารักนะเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบมันไม่ได้ทำให้มันมีกลิ่นนะแต่มันเหมือนแค่ดูดกลิ่นหรือว่าอะไรใดๆเฉยๆนะคะหักแล้วก็เขย่าเอาไว้ฆ่าไวรัสกับแบคทีเรีย นี่ไงมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้เอาให้พี่เอิร์ธดีกว่า โอเค แล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะมาแกะ Bearbrick กันนะคะ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่เราซื้อ <gasps> เห็นคำว่าดิสนีย์ มินนี่เมาส์เราได้มินนี่เมาส์ Bearbrick สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ oh my god แล้วคือชีอะมีมิกกี้เมาส์ Bearbrick ที่เป็นแบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วน้องจะได้อยู่กัน หุยดีใจอะน้องจะได้มีคู่แล้วว่าน้องมิกกี้เมาส์จะมีแฟนแล้วอะน้องมีแฟนยัง แล้วคือน้องอะใส่แบบใส่กางเกงอย่างเงี้ยมาคู่กับน้องมินนี่เมาส์ Bearbrick หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งดูข้างๆดิทุกคน อันนี้ชี้ว่ามันน่าจะเป็นแบบคอลเลกชันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ Aloha Summer อะไรอย่างงี้ไหมคือมันก็จะดูเป็นแบบว่ามีความแบบทัดดอกชบาไว้ข้างหูด้วยหนึ่ง ทุกคนดูสิคะพอมันอยู่คู่กันแล้วแบบมิกกี้ and มินนี่ มีหนึ่งแล้วมันต้องมีสองมีสองแล้วมันต้องมีสามมีสามมันต้องมีสี่มีสี่แล้วต้องมีสิบ
มีสิบต้องมีสิบมีสิบต้องมีสี่สิบมีสี่สิบต้องมีร้อยมีร้อยต้องมีสองร้อย
ตอนนี้ก็กำลังเช็คราคาอยู่นะคะบอกว่าเหมือนตัวเนี้ยน้องนีบอกว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ยค่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดแค่ว่าซื้อมันก็คือความแบบความสนุกสนานของกล่องสุ่มเนาะแต่โดยรวมเนี่ยชีรู้สึกว่าอ่ะถ้าเราเราคิดว่ามันคุ้มมันก็คือคุ้มอะกล่องสุ่มเพราะว่าจริงๆแล้วงานอาร์ตพวกเนี้ยชีว่ามันก็คืองานศิลปะที่ราคาก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงแต่ละยุคแต่ละสมัยแล้วก็ในเรื่องของค่าเงินก็คือมีส่วนด้วยว่าทำให้บางอย่างราคามันอาจจะขึ้นหรือว่าลดลงนะคะแต่ชีว่ามันคือความพึงพอใจแหละว่าเราแบบเออชอบไหมชีอะชอบนะชอบมากที่สุดเลยก็คือแบบตัวเนี้ยมินนี่เมาส์อะเพราะว่ามันมีคู่อะน้องจะได้มีคู่อะสงสัยวันนี้ชีจะแบบถูกโฉลกของดำจริงๆนะเห็นไหมก็คือได้อะไรแต่แบบสีดำหมดเลยอ่าห้าอย่างนี้นะคะในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะก็จะมีคอนะคะที่เป็นพวงกุญแจนะคะแล้วก็จะมี Bearbrick นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นมินนี่เมาส์นะคะแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเอ่อ Police นะคะกล่องสุ่มของร้านนี้ชิก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีสิ้นสุดถึงเมื่อไหร่นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนชีอะเกือบจะทิ้งถุงไปแล้วค่ะมีหลงเหลืออยู่อีกหนึ่งเกือบไปแล้วแล้วเมื่อกี้ถ่าย thumbnail แล้วเรียบร้อยตึดึง โอ้ น้อง Bearbrick น่ารักน่ารักนะคะในรุ่น Love นะคะอันนี้เฮ้ยเอาจริงถือว่าคุ้มมากเลยนะแบบได้หลายตัวมากๆเลยอะทุกคนเราน่าจะเอาอีกอันนึงมาโชว์ด้วยอะเราซื้อมาให้น้องโมจิโกะด้วยหนึ่งตัวเป็น Bearbrick ไซส์เนี้ยแหละค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราซื้อมาราคาประมาณ ห้าสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์ทุกคนโอ้นี่เราได้ สาม ตัวแล้วนะ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะหมายรู้และเข้าใจแล้วว่าคนที่มันชอบกล่องสุ่มมันชอบเพราะอะไร เพราะพอมันได้ดีปุ๊บอะเราก็จะอยากซื้ออีก เอาอีก เสพติดกล่องสุ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ยังเป็นแบบจิ๋วๆก็ยังน่ารักอะเอาไงหรือว่าเราต้องสะสมแบบ Bearbrick หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าน้องมี หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวน้องจะเหงาไหมเราอาจจะต้องหาซื้อให้ครบเป็นครอบครัว อ่ะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะ